Challenge accepted จากพี่ไมเคิลหัวปีสโมปี 4เนี่ยที่หนูทำแบบนี้นะ หนูกลัวพี่พ้นสภาพนิสิตนะเนี่ยพ้นสภาพนิสิตนะเนี่ย เราทำแบบนี้เพื่อช่วยผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง Ice Bucket Challenge จัดมา
I love it. I love it.
ขอถาม3คนนะคะ คนแรก รองศาสตราจารย์ดร.พสุ เดชะรินทร์ คนที่สอง กราบเรียนท่านคณบดีคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี รองศาสตราจารย์ดร.พสุ เดชะรินทร์ และคนสุดท้าย คุณพ่อของหนูเองค่ะ คุณพสุ เดชะรินทร์
I don't care. I love it. I don't care. I love it. I love it. I don't care. I love it. I don't care.
พ่อกาเปล่าคะอ๋อพ่อคะ แล้วก็มีพี่แชมป์ พี่บอส พี่นิชา พี่แจ๊บ พี่อมแม่แล้วก็
We gotta kill this switch. You're from the 70s, but I'm a 90s bitch. I don't care. I love it. I don't care. I love it. I love it. I don't.